มาอีกคือเก่าพี่น้อง ทุเรียนกมศูนย์ <laughs> ขี่รถไก่ยามได้แล้วเห็นเป็นกองไว้แล้วยักเอา ยักกิน ก็เลยมาประจำครับผม <laughs> ว่าเพิ่นกำลังแกะให้กำลังแกะให้อยู่ อืมกำลังแกะอยู่ครับ วันนี้
หมึกกระเทียม
เดี๋ยวเราไปกินในรถต่อครับผม เดี๋ยวไปโซเนื้อในรถ
ส่งไปแล้ว
อืม อยากให้มักตะนายนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปกินโชว์ในรถครับผมทุเรียนกมศูนย์เหมือนเดิม จ่ายเงินก่อนจ่ายเงินก่อนแล้วฝนตกกะหมาฝนตกกะหมา <laughs> ของมักพี่น้องทุเรียนกมศูนย์ได้แล้วโอ้ยถึงว่า ว่ารถจอดตรงว่าไกลมันค่ายดีค่ายดีเลยรถจอดไร ไปก่อนขึ้นรถค่อยแก้กินรถนี่นะ รถจอดจนว่าพูน ไก่ปันได้กะ ยาง <laughs> ห้องสอบครับผม หารถไปก่อน ไปหารถผมก่อนนะ ผมจะเอาไว้ ข้างในหรือข้างนอกดีเอาข้างข้างในไปแกะกินข้างในรถเลยดีกว่า โอ้ เหลืองมาก
โอ้ยไม่มีแรง
โอ้โห มาค่อยแกะเองค่อยแกะเอง เนี่ยค่อยแกะไม่มีแรงเดี๋ยวผัวจัดการเอง เห็นบ่เห็นเลียงเลียงบ่
ไม่เห็นเห็นแต่มือตัวเอง
อือหือเอางีมเนียนก่อนเนาะ
อืม
กินคารถหนึ่งงีมก่อน ทึก เปียกทุเรียนทึกเมียค่อยทึกดาซะเนาะ <laughs> เปียกทุเรียนน้ำทุเรียน ตำโอ้โห อืม อืมโอ้โหโหโหมันต้องเอามือเอามีดแกะน้ำจังสิช่วย นี่ด้วยความอยากก็เลย จัดการเอามือแกะก่อน เอายิ้มหนึ่งเอาหนึ่งให้เมียค่อย สุดยอด อือ สุดยอด อือ อันนี้ให้คุณเมียครับผม เอาคุณเมีย เอาไป ลองเนื้อก่อน
วางไว้ก่อน
ขอชิมให้พอก่อน อือ มาเด้อพี่น้องกินมะกรูด อือ เนี่ยใส่รสเมียเขาละ ตอนสุดท้าย มากินฮอตมองนอนเลย บัดยามบัดยามนอนสิได้บัดยามนอนสิได้ฟันว่าเจ้าของกินทุเรียน กินฮอตบอลเลย ได้ฟันอยู่ฟันกิน พอตื่นก็กิน นอนก็กินฮะ สุดยอด ฟินมาก ทุเรียนของชอบของครอบครัว <laughs> คือมีไว้สำเนียก เขาเจ้าซิคิว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ